ป้าก็เย็บซิปใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่เห็นไหม เสร็จเรียบ คราวนี้ใบนี้เราก็จะมาทำสายกระเป๋าอีกแบบนึงนะคะ อีกลายนึง ป้าก็ทำตำหนิไว้แล้วว่าจะเป็น ตรงนี้มันจะอยู่ช่วงตรงกลางของกระเป๋านะคะ ป้าก็จะขึ้นสายตรงนี้4หลัก จะทำสาย4หลักก็ต้องขึ้นไป5หลักเนาะ 1 2 3 4 5 ก็จะเป็น5หลักนี้ ขึ้นก่อน ก็เกี่ยวไหมขึ้นมาเลย แล้วก็ X ไป แล้วก็เก็บปลายไหมไปด้วยเลยค่ะ จะทำสายกระเป๋า4หลักก็ขึ้น X มา5หลักนะคะ เราจะแทงขากลับ เราจะแทงมาถึงแค่ตรงนี้หลักนี้นะคะ เสร็จแล้วพอได้5หลักแล้ว พลิกเสร็จ ลงที่มุมเลยค่ะ ลงย้ำไว้ก่อนนะ ให้มันแน่นๆตรงขอบก่อน 2 3 4 เนี่ยค่ะ ทำมาแค่4หลักแค่นี้นะคะ พอ คราวนี้ขึ้นโซ่ไป4ค่ะ 1 2 3 4 ลายง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็พลิก ง่ายๆแต่จะได้ลายสวยนะ พลิกเสร็จลงที่มุมเลยค่ะ หลักสุดท้ายเลยนะคะ ที่มุมนี้ เนี่ย เดี๋ยวเอาอะไรจิ้มดี อ่ะ นี่จิ้มให้ดูตรงนี้นะคะ แล้วก็ X เสร็จแล้วก็โซ่1พลิก พลิกเสร็จลงไปในช่องเป็น 4x ค่ะ 1 2 3 4 4x เสร็จโซ่4ค่ะ 1 2 3 4 พลิกค่ะ กระเป๋าก็จะปิ้นไปปิ้นมาเนาะ พลิกเสร็จเราก็ลงหลักเนี้ยค่ะ ลงที่มุมเลย ถ้าเข็มเรามันหัวใหญ่เนี่ยนะคะ เข็มมันหัวใหญ่ ป้าก็จะใช้เข็มเล็กมาจิ้มก่อนก็ได้อย่างนี้ จิ้มนำ ถ้าเข็มเล็กมันจะลงง่าย แต่ถ้าเราใช้เข็มเล็กมันก็จะควักได้ไม่หมดอีกนั่นแหละ <laughs> ก็ลงไป เป็น x x เสร็จก็โซ่1พลิกค่ะ พลิกเสร็จก็ x ลงไปในโซ่ 1 2 3 4 4x แล้วก็โซ่4 1 2 3 4 พลิกกลับมา พลิกกลับมาเสร็จแล้วก็ลงตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ลงไปเป็น x แล้วก็เห็นไหมคะ มันจะเริ่มได้ มันจะเหมือนคล้ายๆเป็นหอยแครงอย่างเงี้ยนะคะ 3 4 แล้วก็มีรูด้วย มันก็จะเหมือนเป็นโซ่ จับยากเนาะ เพราะว่า <laughs> พอกระเป๋าแข็งกะ จับให้ความลงกับบ่ความ <laughs> ถ้าอ่อนๆก็จะเป็นแผ่นเนาะ อันนี้มันก็ไม่ขมลง มันก็ไม่ยอมลง มันแข็ง แต่ว่าสัมผัสมันจะเป็นสัมผัสแบบ เอาป้าลืม พอคุยแล้วก็ลืม โซ่หนึ่งแล้วก็ลงเป็น x ไปในช่อง 4 4x 1 2 3 4 รูปทรงกระเป๋าแข็ง แต่ว่าสัมผัสมันยังเป็นไหมพรมอยู่ป้า โอเค ป้ารับได้อยู่ แต่กระเป๋าเชือกล่มป้าไม่ชอบจริงๆอ่ะ มันแข็ง เวลาเราจับมันจะสากๆเลย แบบ สามารถบาดมือได้อ่ะ ตอนที่ป้าถักแบบมือเหลินหมดอ่ะ มือนี่ มีแต่แผล ทั้งแผลไฟแช็กลน <laughs> พอตอนจบเชือกล่มมันต้องตัดแล้วเอาไฟแช็กลน ลนให้มันไม่ลันต่อ เพราะว่าถ้าตัดแล้วทิ้งปลายไว้มันจะลันต่อเลย ก็แทงลงไป x โซ่หนึ่งพลิก ไม่รู้ถักได้ยังไงแต่ก่อน เพื่อเงิน <laughs> หย่อนเงินตัวเดียว <laughs> ผู้ใดจ้างเฮ็ดกะเฮ็ดหมด เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วค่ะ <laughs> ตอนไปจับทำขนาดทำสายกระเป๋าเมื่อกี้เนี่ย ที่ป้าท่านลองทำสายกระเป๋าให้ดู พอจับดู อู้ แต่ก่อนถักได้ยังไงก็ไม่รู้ แข็งมากเลย 2 3 4 โซ่หนึ่ง 2 3 4 แทงลง หลักนี้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวพอออกมาเป็นเส้นมันจะสวยด้วยนะ มันจะมีรูมีอะไรหน่อย ไม่ทึบไปทั้งหมด อ้าว ลืมอีกแล้ว โซ่หนึ่ง พลิก 2 3 4แล้วก็โซ่4 1 2 3 4พลิก พลิกเสร็จก็ลงหลักนี้ เราไม่ลงที่มุมถ้าลงหลักนี้มันจะเป็นเส้นตรงขึ้นมาอยากให้มันเป็นหยักๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นโค้งเป็นโค้งไป ก็จะได้แล้วก็เป็นรูเป็นรูแบบนี้ค่ะเวลาเราสะพายมันก็จะมีรูอย่างเงี้ย มันจะเหมือนกับ สายกระเป๋าที่เป็นโซ่อะเนาะ เสร็จแล้วก็1 2 3 4ง่ายๆ จำได้แล้วใช่ไหมคะเราก็ทำไปตามความยาวของสายกระเป๋าเราอยากได้สายยาวขนาดไหนก็ทำไปเลยค่ะก็ประมาณนี้พอถักไปแล้วยืดเวลาเอาไปใส่ลองใส่ดูยืดก่อนนะคะยืดเสร็จแล้วเอามาคล้องตัวดูเพราะว่าเราใช้ไปสักพักเดี๋ยวมันยืดเรายืดให้มันพอดีเลย พอใช้ไปพอมันยืดออกมามันก็จะได้พอดีเลยถ้าเราถักแบบไม่ยืดเอาไปคล้องเลยพอใส่ไปสักพักมันจะยานค่ะ มันจะลงไปถึงหัวเข่านะมันจะยาวเกินไป แล้วพอ จะ แก้ไขมันจะยากมันต้องถอดออกหมดนะ 2 3 4พลิก ง่ายมากเลย นี่ ง่ายแล้วก็สวยค่ะลองไปทำดูนะคะ x 1แล้วก็ลงเป็น x ไป4ครั้ง2 3 4โซ่4 1 2 3 4พลิก ลงก่อนจะถึงมุมเนี่ย ลง x ไปแล้วก็โซ่1พลิก x 1 2 3 4ถ้าใครกลัวสายมันจะไม่แข็งแรงก็ใช้เชือกหลายๆเส้นเหมือนของป้าเนี้ยนะคะของป้าใช้3เส้น มันก็จะแข็งแรงเนี่ย ก็จะได้ลายแบบนี้ลองไปทำกันดูนะคะเดี๋ยวป้าก็จะถักโซ่ให้ได้ความยาวเสร็จแล้วป้าก็จะติดซิปเวลาติดซิปเราเอาซิปวาง นี่นะคะวางตรงมุม แล้วเราก็เย็บตรงก้นซิปเนี่ยติดกับกระเป๋าก่อน เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆสอยมาป้าก็เอาเชือกเนี่ย ที่อยู่ตรงนี้ป้าก็ค่อยๆสอยมา สอยเราแทงลงไปให้มันติด ข้างล่างนิดเดียวนะคะ นิดเดียวแล้วก็งัดขึ้นเลย เนี่ยแทงลงไปให้มันติดข้างล่างนิดนึงแล้วก็งัดขึ้นเลย ดูด้านในเนี่ยมันจะติดข้างล่างนิดเดียวอย่างนี้นะคะ รอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็มาแทงด้านล่างอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นตะเข็บคู่กันเนี่ยค่ะ ข้างนี้ก็เหมือนกันเราก็แทงแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่อยๆสอยไป ติดข้างล่างนิดนึง แล้วก็งัดขึ้นเลยมันก็จะติดเนี่ย วางขอบกระเป๋าให้ชิดกับซิปค่ะ เป็นแบบโชว์ซิปเราก็วางให้ชิดกับซิปเลย แล้วก็งัดไปทีละนิดทีละนิดนี้ พอจะมาสุดแถวใช่ไหมคะเราก็ เย็บมาจนสุดทางนี้แล้วเราก็ถอยกลับมา นี่แล้วเราก็เย็บคู่กันเนี่ยค่ะกลับไป เสร็จแล้วก็ไปทำอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันค่ะตรงปลายนี้เราก็เย็บย้ำๆไว้นะคะ พอเราไปถักข้างนู้นเราก็เปิดซิปออกแล้วก็ เอาซิปมาชิดข้างนี้ จับให้มันชิดๆกันแล้วก็ค่อยๆสอยมา จับซิปให้มันเข้าที่เข้าทางแบบนี้ให้มันตรงๆกันนะคะอย่างเงี้ย วางแล้วเราก็ค่อยๆสอยมาค่อยๆขยับค่อยๆจับค่อยๆขยับมาเรื่อยๆค่ะ สอย สองตะเข็บเหมือนกันเลยข้างล่างกับข้างบนเงี้ยสอยสองตะเข็บมา จนเสร็จค่ะก็ค่อยๆทำไปมันจะช้าหน่อยนะคะเพราะว่าเย็บมือมันจะช้าหน่อย นี่แหละงานฝีมือมันจะทำให้เรามีสมาธิเพราะว่ามันรีบไม่ได้ไงมันต้องช้าๆต้องเล็งดูจับตรงนั้นจับตรงนี้ดูมันเท่ากันไหมเงี้ย พอถึงตรงปลายมันเราก็งุ้มลงไปข้างล่างอย่างนี้นะคะให้มันคว่ำลงแล้วเราก็เย็บ มุมหลายๆครั้ง เย็บย้ำๆไว้ตรงมุม สอยลงไปมันติดนิดนึงก็ย้ำๆไว้เสร็จแล้วก็ขยับไปก็เป็นอีกตะเข็บหนึ่งก็ขยับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้ดูด้านในนะคะเห็นไหม ก็จะติดแค่นิดเดียวนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ สอยมาจนสุดแถวเดี๋ยวป้าทำไปสักพัก แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ป้าก็เย็บซิปใส่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ นี่เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วดู รอยซิปก็คือเนี่ยเราก็จะเย็บแบบนี้เห็นไหมคะสองข้าง เนี่ยกระเป๋าก็มีความ แข็งระดับหนึ่งค่ะอยู่ทรงดีโอเคอยู่ค่ะ สายก็เก๋ไก๋นะสายแบบน่ารักมีรูเวลาเราสะพายมันก็จะถ้าใส่ของหนักมันก็จะยืดออกแบบนี้ป้าก็ยืดไว้เรียบร้อยแล้วพอดีตัวป้า <laughs> ตัวสั้นๆสายไม่ต้องเยอะ <laughs> ก็ประมาณนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยได้1ชิ้นงานนะคะสำหรับวันนี้ลองไปทำกันดูนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ